และอีหงสีแดงนี่มาจากอะไรพี่เมย่า
วันนั้นอะวันเกิดสั่งเค้กว่ามันจะมาทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเอาคำว่าหงส์สีแดงนะคือหมายถึงว่าฟอนต์อีตัวหนังสือเอาเป็นสีแดง
เออ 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 เออ
เขาเข้าใจว่าให้เขียนอะหงส์สีแดงพี่ก็เลยบอกว่าไม่ใช่
หงสีแดง
คือเขียนตัวหนังสือสีแดง
สีแดงอู้ไม่ได้แต่งหน้าแบบฝ่อมานานมากแล้วนิดนึง
ต้องฝ่อหน่อยเนาะ
นิดนึงติดแบลมาหลายวันแล้ว
เออ แล้วมาไปอยู่โซนจีนโซนเกาหลีโซนญี่ปุ่นซะหลายเดือนเลย
หัวขนตามันตั้งขึ้นมาหน้าเหี้ยเลย
น่าเยี่ยเลยอันนั้นจะรู้สึกว่าอุ้ย
วันนี้ไม่ได้แล้ว
วันนี้คือฉัน
วิบัติ
วิบัติทำอะไรก็คือชิบหายวายวอด
ไม่ขึ้น สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะ Gossip Beauty อุ้ยลืมทำอะไรกัน Gossip Beauty ซีซั่นสองต้องบอกว่าเทปนี้ดีใจมากๆเพราะว่าได้แต่งหน้ากับแบบมือโหดมือฉมังของแบบของแบบอินฟลูเอนเซอร์หรือแบบคือที่ผ่านมาก็จะแบบมีแบบว่าสไตล์ของตัวเองชัดเจนนั่นนี่นู่นแต่บอกเลยว่าแขกคนนี้ทุกคนคือทำให้ฟลุ๊คเกรงมากๆเพราะว่าเขาแต่งหน้าโหดมากฟลุ๊คเล่านี่ว่าเขียนคิ้วชัดแล้วว่าคนข้างๆฟลุ๊คคือเขียนคิ้วได้ทีละเส้นให้ทุกคนทายจากเล็บก่อนนี่ทุกคนดูเล็บนะฮะดูเล็บผิวชุดที่ใส่มาวันนี้พี่เมย่าสั้นๆค่ะ พี่เมย่าเราได้แต่งหน้าด้วยกันสักที
จริง
เพราะว่าหนูไปไหนก็ตามหนูแต่งหน้าเนี่ยทุกคนจะบอกว่ามึงต้องเจอเมย่าคิ้วเรียงเส้นบอกเลยว่าเมคอัพสวยมากแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสแบบได้คุยเรื่องเมคอัพกับพี่เมย่าเลยไม่ได้มีโอกาสได้แต่งหน้าด้วยกันสักที
จริง
วันนี้มาแล้ว Gossip Beauty
ก็เลยแบบว่าขอบคุณฟลุ๊คมากนะคะที่เรียนเชิญดิฉันมาแต่งหน้าด้วยนะคะ
เอ้ย ปกติพี่เมย่าสอนแต่งหน้ามั้งปะ
ไม่ค่อยสอน
ก็คือแต่งเงียบๆแล้วออกไปสวยเลย
ออกไปสวยเลย
ว้ายทุกคนจะได้เห็นเทคนิคของพี่เมย่าว่าวันนี้พี่เมย่าแต่งหน้ายังไงมี product อะไรน่าสนใจบ้างนะฮะแต่ว่าหนูเชื่อว่าพี่เมย่าทำท่ารายการได้
อ่า ได้ทำยังไงทำยังไง
อ้าวทำไม่ได้เหรอ
<laughs> ก็เมื่อกี้ให้ติดตามองไม่เห็น
อ๋อ แสดงว่าพี่เมย่าไม่เคยดูเลยน้อยูใจอ่ะ
ด ตอนนี้อันนี้ไงสะบัดแป้งมั่ว
อ่าถูกต้องไม่ใช่ ยากปะ
ไม่ยากไม่ยากง่าย
<laughs> อ่ะหนึ่งสองสาม Gossip
Gossip
Beauty ผิดนะอาจจะผิดหรือเปล่า
Beauty เอายืดหน้า
Gossip อาจจะมองมองไปทางนู้น
ไม่ต้องยืดหน้า
ไม่ต้องยืนหน้า Gossip
Gossip Beauty ซีซั่นสอง
Beauty ซีซั่นสอง โอ้ย อ้าววันนี้พี่เมย่ายังไง
ก็แต่งหน้าเหมือนที่ส่ง reference มา
วาย
เป็น feel แบบ foxy eye
เออคือต้องบอกว่าคุยกับพี่เมย่าว่าเอาไงดีจะแต่งลุคไงดีเพราะว่าพี่เมย่าทำมาหมดทุกลุคแล้วทุกสีด้วย
ทุกที่
ไอ้ palette palette เจมเจมชาวมอร์ฟี่อ่ะพี่แม่พี่เมย่าแต่งมาทุกสีแล้ว
แล้วเคยแต่งมากกว่านี้คืออะไรรู้ปะ
อ่ะ
ผสมสีบนตา
ให้อยู่บนตา
ให้อยู่บนตาเหมือนเราระบายสีเลยผสมให้มีแม่สีสามสีสปานี่แปลงได้หมดเลยให้มันเป็นแบบ
เชื่อยังวันนี้คือปรมาจารย์ลัทธิมารอะแบบโหดอะวันนี้ขอเป็น Foxy Eye แบบ basic แบบ Foxy Eye ฟุกเลยแบบอุ๊ยอยากแต่ง
Foxy eye
Foxy Eye เหมือนกันเพราะว่าล่าสุดเกม เอ็ม แอล บี บี พี่เมย่ามีตัวละครใหม่ขึ้นมาว่าชิป
อ๋อ ชิป
เออเอออยากเอามาเป็น inspire ในการแต่งหน้า reference วันนี้ Foxy
Foxy เท่านั้น
ใช่มาดูกันว่า Foxy แบบพี่เมย่ากับ Foxy แบบฟลุ๊คกะล่อนจะเป็นยังไงนะคะทุกคนมาอันดับแรกปกติพี่เมย่าเตรียมผิวยังไงเวลาแต่งหน้า
พวกเซลงเซรั่ม
ของอะไรคะพี่เมย่า
อ๋อเซรั่มนี่ส่วนมากจะใช้วิตซีของน้องฉัตร
เอาไว้ตัวแรก
ตัวแรกแล้วก็จะ
ตัวที่สอง
แล้วก็จะลงเป็นกันแดด
กันแดดของ
น้องฉัตรเหมือนกัน
น้องไว้สาวก
เออ
ตัวที่สาม
และตัวที่สองก็จะลงเป็น primer
ของ
มิลเล่
วายตัวนี้เป็นเบอร์รูขุมขนหรือเปล่า
ใช่เพราะด้วยความที่เราเป็นคนที่รูขุมขนกว้างหน่อยเราก็เลยต้องลงก่อนเพื่อที่จะให้แต่งหน้ามันติดทน
วาย เอามาไหมคะเอามาเอามาอวดไหมวายนี่คือตัวนี้นะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งลงเมื่อกี
อ่า
้
แล้วก็ต่อไปก็คือลงรองพื้นได้เลยเหรอ
ใช่นี่ได้ลงพื้นเสร็จแล้ว
อ่ะมาขอฟุกเต็มผิวเราเราทุกรู้อยู่แล้วฟุกใช้อะไรบ้างนะก็เริ่มได้เลยค่ะพี่เมย่าวันนี้อ่ะถามหน่อยพี่เมย่าชอบแต่งหน้ามานานยัง
ชอบแต่งหน้ามานานแล้วนะเพราะเรามีความรู้สึกว่าการแต่งหน้าเนี่ยมันมันมันสร้างความมั่นใจให้กับเรามาก
อืม
คือจริงๆไม่ใช่ว่าหน้าสดเราไม่มั่นใจนะแต่เรามีความรู้สึกว่าหน้าสดแล้วเรามันมันไม่หงอ่ะมันไม่หงสีแดงอ่ะ
อืม เออ เออเอาเดี๋ยวก่อนนะหลายคนอ่ะ
เออ
ไม่เข้าใจคำว่าหงเอาให้หงหงสีแดงมันคือคำชมหรือคำด่าหรืออะไร
มันคือคำชมมันก็คือ
ยังไง
มันก็คือสวยเหมือนกับห้องนี่แหละ
และอีหงสีแดงนี่มาจากอะไรพี่เมย่า
คือนี่แหละเนี่ยก็นั่งคุยกับพวกพี่ๆนี่แหละ
อืม
ว่าแบบว่าเออเราไม่อยากห้องไม่อยากห้องเราแบบเป็นหงไหมแต่อีสีแดงเนี่ยคือหมายถึงว่าวันนั้นอะวันเกิด
เออ เออ เออวันเกิดใคร
วันเกิดนี้แล้วเนี่ยสั่งเค้กว่ามันจะมาทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าให้เจ้าของร้านอะบอกว่าเออทำให้หน่อยคำว่าหงสีแดงอะไรอย่างเงี้ยชอบคือชอบคำนี้เขียนเขียนมาหน้าเค้กให้หน่อย
อ่า เออ อ๋อ แต่ชอบสีแดง
เออแล้วก็บอกบีบเขานะแม่เอาคำว่าหงสีแดงนะคือหมายถึงว่าฟอนต์อีตัวหนังสือเอาเป็นสีแดง
เออ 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 เออ
เขาเข้าใจว่าให้เขียนอะหงสีแดงเขาก็เลยเขียนมันบนหน้าเค้ก
หงสีแดง มีรูปปะ
มีรูปมีรูปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็เลยบอกว่าไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือ
คือเขียนตัวหนังสือสีแดงเขียนคำว่าหงอย่างเดียว
<laughs> สีแดงเออ เออ
ยกเขียนมาให้เลยหงสีแดงก็เออ
อืม คือไม่ได้มีอะไรก็คือคำว่าหงนั่นแหละแต่พอมีสีแดงขึ้นมาคือเหมือนแบบขยายให้มันดูเวอร์ของพี่เมย่านั่นเองเดี๋ยวบอกแล้วคือมาจากพี่เมย่าเลยหงสีแดง
ใช
โอ้โห่
นี่ก็ได้ก็พูดพูดแหละเวลาเห็นคน
อืม
สวยมากๆวันนี้รู้สึกว่าโอ้ยอีนี่หงมากอีนี่แบบปีกออกหลังอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ หงนั่นเองหรือถ้าอยากให้ว่าคือหงสีแดง
เออนี่นะคะลงกองพื้นละ
อ่ะวันนี้รองพื้นนะคะฟุกใช้เป็นชิเชโดนะคะเบอร์สามสี่ศูนย์ค่ะ
เมย่าใช้เป็นเอ่อเม Maybelline Fit Me ผสมกับชีแกรม
วาย วายพี่เมียแต่งหน้ามานานยังคะ
คือก็แต่งมานานแล้วนะแต่หมายถึงว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้เรียนอะไรไปจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้แต่งแต่งกลิปอะไรมากหรอกแต่หมายถึงว่าแบบก็พอแต่งได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เอ้ย แล้วพี่เมียเป็นคนแต่งเปลี่ยนอะหมายถึงว่าจะหวานคือหวานจริงๆจะฝอคือฝอจริงๆอะไรอย่างเงี้ยได้หลายลุคหลายสไตล์แล้วทำได้หมดทุกลุคอะไรอย่างเงี้ยแบบเปลี่ยนทรงผมเองด้วยแล้วก็เมคอัพเองอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ต้องมีแบบว่า makeup กันตายของเราอะไรเงี้ยแต่เนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแบบ
อืม
smoky แบบสีดำอะไรเงี้ย
เอาอยู่ไง
<laughs> คือบางครั้งก็ไม่อยู่บางครั้งก็เปื้อนบางครั้งก็เปิดอะไรไปแต่คือหมายถึงว่าสีดำนี่จะหมดก่อนใคร
ไอ
ในถาดอะ
อ่ะทุกคนทั่วไปเนี่ย shimmer จะหมดก่อนหรือน้ำตา
shimmer น้ำตาลสีเบจ
พี่เมย่า
ดำสีดำน้ำน้ำตาลเข้มจะหมดก่อน
โอ้โห
เพราะว่าแต่งบ่อย
โอ้แต่ช่วงนี้พี่เมย่าถือต้องบอกว่าเป็นช่วงที่แบบร่างทองแล้วหนูชอบความหน้าสั้นมากแบบคือเหมือนพอโตขึ้นรู้สึกว่าตัวเองอะอยากให้ตัวเองหน้าสั้นมากฟุกพูดต่อว่าฟุกอยากหน้าสั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะส่วนตัวรู้สึกว่าหน้าสั้นมันเป็นหน้าที่แบบหน้าสากลอะทุกคนไปถึงว่าใส่แว่นตรงไหนก็รอดวิกตรงไหนก็รอดอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ใช่
นี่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 คือความรู้สึกว่าอยากให้มันแบบเข้ารูปเข้ารอยกว่านี้แต่จริงๆอะไม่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 ได้เป็นคนอยากหน้ายาวก็เลยแบบไม่เลือกที่จะทำคางไง
อืม อืม
เพราะตอนแรกที่จะไปไปทำจมูกอะแล้วทีนี้มันก็จะมีคอมเมนต์เยอะแยะมากเออจมูกมาแล้วคางก็มาหน่อยอย่างเงี้ยซึ่งนี่บอกว่านี่นี่ไม่ได้อยากทำคางเพราะนี่ไม่ชอบตัวเองแบบหน้าหน้า
อืม เออเออ เออ เออ คือเนี่ยคนไทยจะเป็น feel นี้พอมีจมูกหน้าผากต้องรับกันกับคางเนี่ยหมอเหมือน
กลมๆต้องเออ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 อะไรเงี้ย
แต่ความเออ
ต้องต้องต้องให้ตามสนองทุกอย่างเลย
<laughs> แต่ความจริงอ่ะ เออ เออแต่ความจริงเราดูหน้าฝรั่งนะจมูกเขาโด่งมากแต่คางเขาจะสั้นทุกคนคางเขาสั้นมันคือหน้าแบบสากลเลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นลิซ่าปะน่ารักมากกว่าหน้าเขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้นะแล้วแต่ความชอบฟุกคนชอบคนหน้าสั้นอ่ะปกติพี่เมย่าแต่งหน้าแบบกี่ชั่วโมงเอาแบบว่าสวยแน่ๆ
ถูก ใช่จิ้มลิ้ม เออเออเออ มา เอาที่แบบครบเลยเนาะ
เออ
ชั่วโมงหนึ่งอะ
โอ้โหไวนะ
ชั่วโมงหนึ่งแต่บางครั้งก็ช้าคือเข้าใจว่ามันจะมีบางบางช่วงที่เรารู้สึกว่าทำไมวันนี้แต่งไม่ได้เลยอันนั้นก็จะนานเคยเป็นไหม
เป็นอะไรไม่รู้เนาะคือเหมือนว่าเราก็แต่งตามไม่ได้ยากจากเดิมเลยมากแต่แบบให้วันนี้เบนตามไม่ออกวะให้มันดูเลอะมันต้องปรับต้องแก้กว่าอะไรอย่างงี้เนาะโอ้แต่ช่วงนึงถือว่าไวนะทุกลุคป้าหรือว่าเบดเบดก็
เออ จริง ใช่ จริง ประมาณประมาณแต่หมายถึงว่าถ้าถ้ารีบมากจริงๆก็ประมาณแบบครึ่งชั่วครึ่งสิบ
อืม ต้องเสร็จ
เออต้องเสร็จอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่มีเวลาหน่อยเนาะ
อ่ะ
ก็ smoke อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์แบบสีแรงๆไง
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
มันเลยส่งกันเนาะกับสีตาดำๆอ่ะ
ใช่
โทษครับคอนเซอร์คุณจะเป็นของทาเชฟเทปนะฮะสี light medium ค่ะ
มีย่าเมื่อกี้ลง เอ่อชีนะคะ ตัวนี้เบอร์สามเพื่อให้ให้มันรู้สึกว่ามีความตึ๊บหน่อยนึง
วาย อืมคือพี่ไม่ยังไม่เคยสอนแต่งหน้าเลยเหรอ
ไม่เคย
เพราะว่าอะไร
เคยเคยเคยบางครั้งแบบว่าลง TikTok อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็แบบเออเราใช้อะไรเขาก็จะถามอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าคือบางครั้งอะเวลาเราแต่งหน้าเราเป็นคนที่ตั้งใจ คือหมายถึงว่าเราทำอะไรได้อย่างเดียวอะ
ถูกซึ่ง
เออ
บางทีหนูคุยกับคนตัดนะว่าหนูถามว่าน้องพี่พี่ถ่ายคลิปแต่งหน้าล่าสุดเป็นไงบ้างเขาบอกว่าดูออกเลยครับว่าแบบพี่ไม่ค่อยแบบว่าชอบสอนแต่งหน้าคือทุกคนต่อยเป็น beauty blogger อะเวลาเราตั้งใจแต่งหน้ามากๆเราจะไม่นั่งแบบว่าเครียดเครียดมันมันไม่มัน
อ่า
inner มันไม่ได้น้องมันต้องแบบตั้งใจมันแบบเนื้อไปแล้วฟุกก็ต้องโฟกัสกล้องให้กล้องอะพอเราเวลาเราพูดอ่อมมันก็จะดูอ่อมคนตัดออกมาเพราะฉะนั้นเราต้อง
ถูก อืมอืม
inner เยอะๆบวกกับต้องตั้งใจแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยฟุกว่ามันยากมากเลยอะ
อืม อืม ยากมาก
พี่มาย่าในฐานะที่แต่งมาทุกลุคแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าลุคไหนที่ตัวเองเคยแต่งแล้วมันดูแฟนซีที่สุดหรือแปลกที่สุดเลยอะ
ถ้าแฟนซีหรือหรือเต็มเต็มที่สุดก็น่าจะเป็น
เออ
drag
อ๋อพี่น่าเคยแต่ง
คือ
drag แล้วหรอ
เคยเคยแต่ง drag แล้วนานมากแล้วเป็นมันเป็นถ่ายแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง
สนุกไหมแต่ง drag
นานมากแต่หมายถึงว่าเขาเก่งมากเลยนะคนที่แต่งให้อ่ะนี่ไม่ได้แต่งเองนะ
อ๋อเหรอ
ใช่มีมีคนแต่งให้แต่หมายถึงว่าเขาเก่งมากแบบเขาหรือว่าด้วยความที่นี่แบบเป็นคนไม่มีคิ้วไม่อะไรมันไม่ต้องลบอะไรเงี้ย
อื ม เออมันสร้างใหม่ได้เลย
เออมันก็สร้างใหม่ได้
แต่การแต่ง drag มันคือศิลปะจริงๆเนาะไม่ถึงว่ามันสร้างใหม่ทุกอย่างอะ
อืม ใช่นี่ก็เลยแบบว่าชื่นชมมากสำหรับคนที่แบบว่าแต่ง
ใช่
drag แล้วเขาแต่งโชว์แต่งทุกวันอ่ะ
เนาะทุกวันแล้วแล้วชีวิตจริงเขาไม่ได้แต่งหญิงด้วยนะเขาเป็นแบบก็ลุคเก้งทั่วไปปกติแต่ว่าพอจะโชว์นึงอ่ะโอ้โหเขาต้อง
ถู ก
transform ทุกอย่างเลยแบบหุ่นผมนมโพกอะไรอย่างเงี้ย
ถูก ถูกถูกเขาต้องทำเป็นแบบทุกอย่างเลย
ใช่ ทุกคนมันยากนะฟุกลงเป็น shading cream นะฮะ stick นะฮะของ อี แอล เอฟ กับของเมลินดานะคะทุกคนแล้วก็เกลี่ยได้เลยค่ะ เออถ่ายไปในพี่ย่าลุคที่เราจะแต่งวันนี้ Foxy มาจากเกม เอ็ม แอล บี บี นี่คือพี่เมย่าเคยเล่นเคยรู้จักปะเนี่ย
เคยเล่นทำไมฉันจะไม่รู้จักเหรอจ๊ะเพราะว่าอะไรรู้ป้าเมื่อก่อนคือตั้งทีมแก๊งกระเทยแล้วก็เล่นกัน <laughs> คือ
ถูก
ถูกไหมล่ะเออ
เออทีมสี่ห้าคนแล้วก็แบบไว้คุยกันอะไรอย่างงี้อืม
ถูกแล้วยิ่งมันมีแบบว่ามันมีอะไรนะมีตัวละมีเป็นตัวละครใหม่แบบฟ็อกซี่ฉันต้องแต่งหน้าเล่นเกม
เออคืออย่างนี้ใช่ ใช่คือตัวละครใหม่ชื่อว่าชิปนะก็เลยมาเป็น inspire ในการแต่งหน้าและที่ฟุกจะบอกก็คือตอนนี้ในเกมเขามีกิจกรรมให้ทุกคนเล่นค่ะสามารถเข้าไปเล่นได้เลยทำภารกิจในเกมถึงวันที่สิบหกนี้นะคะทุกคน
เออ เออ
ทำให้สำเร็จเพื่อลุ้นรับนะคะ skin เกรด A ค่ะทุกคนพี่เมย่าคืนนี้ยังไงฟอร์มทีม
อุ้ย ก็ตั้งฟอร์มทีมฟุกเมียฟุกเมียฟุกเมียสองคน
วาย ต้องห้าหรือเปล่าหรือฟุกเมย่าเมย่าฟุกห้าคน
เพิ่มใคร แยกร่างตอนนี้
แล้วยิ่งกว่านั้นเคยรู้ปะ
อะไร
วันที่เก้าถึงสิบหกนี้
อ่า
มีส่วนลดสินค้าทุกอย่างลดพิเศษ
ไว้
เอาไงพร้อมไหม
เราก็ต้องไปตักก่อนสิพร้อมพร้อมพร้อม
ฟอร์มทีมนะคะคืนนี้บอกเลย
พร้อมทีมหน้านี้ผมนี้
ถูก
ผมนี้ <laughs> ผมนี้
ก็ได้
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จทุกคนคะต่อไปสีปัดแก้มนะฟุกใช้เป็นเนื้อ
เออ
balm นะของไคลี่เจนเนอร์ค่ะชื่อสีว่า Hot Pink นะฮะทุกคนนี่ช่วยยาขั้นตอนไหนแล้วคะ
เนี่ยค่ะเฉดนี่ว่ามันต้องแบบเข้มๆ
หูไม่ได้แต่งหน้าแบบฝ่อมานานมากแล้วแต่วันนี้เจอพี่เมย่าต้องแบบนิดนึง
ต้องฝ่อหน่อยเนาะ
นิดนึงติดแบลมาหลายวันแล้ว
เออ แมวมาไปอยู่โซนจีนโซนเกาหลีโซนญี่ปุ่นซะหลายเดือนเลยไม่มาโซนยุโรปโซนอเมริกาบ้าง
อุ๊ยพี่ยาลงแป้งแล้วเหรอ
ลงแป้งนะเนี่ยค่ะลงแป้งตา
อ๋อพี่เมย่าลงเป็นแป้งผสมรองพื้นเหรอ
ใช่ค่ะแบบเพื่อเพิ่มความตึ๊บให้หน้าค่ะ
อืม อืม
มันน่าจะอยู่ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะคืนนี้อาจจะไปโตลุงเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย
ถูก ยังต่อไปนะฟุกลงเป็นแป้งฝุ่นของบูเต้นะฮะเบอร์เข้มลงกรอบหน้าค่ะทุกคนเพื่อมาทำให้แบบหน้าเรามีมิติจริงไหมพี่เมย่าการมีแป้งจริงๆคนมีมากกว่าเบอร์หนึ่งเนาะเพื่อมาทำมิติหน้าเนาะ
เออ จริง ใช่เพราะว่ามันก็จะมีเบคใต้ตาบาง่คนก็เป็นสีโน้นสีนี้บางคนอ่ะเชื่อปะคอกับหน้าสีไม่เท่ากันอีกอืม
เออ ใช อืม เออเพราะถ้าลงแป้งสีเดียวทั้งหน้ามันอาจจะแบบแบนเนาะพี่เมย่าเนาะ
ใช่แบนแบน
อืม
เนี่ยค่ะเริ่มจิ้มสีดำแล้ว
อุ้ยเอาแล้วเหรอพี่เมย่า
เริ่มแล้วค่ะ
คือฟ็อกซี่แล้วเหรอ
ฟอกละคือพร้อมเป็นหมาแล้วทุกคนตอนเนี้ย exotic ออก
เออแต่หน้าพี่เมย่า exotic เออพี่เมย่าไม่อยากเป็นนางแบบหรอถามนิดนึง
คืออยากเป็นนะแต่มันรู้สึกว่าเราเดินไม่สวยอ่ะคือ
แต่นางแบบมันไม่ต้องเดินสวยนะพี่ย่ามันไม่เหมือนนางงามนางแบบอะคือเดินไงก็ได้เหมือน feel ว่าแบบสไตล์เราเดินตรงๆแค่นั้นเลยอะ
เออแต่หมายแต่หมายถึงว่าแบบว่าคือเรารู้สึกว่าเออ body เรามันก็ยังไม่
body เหรอ
เออ คือคนที่เป็นนางแบบมันต้องใส่ชุดอะไรก็สวยเข้าใจปะแต่เรายังมีความรู้สึกว่าบางครั้งเวลาเราได้ไปเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าชุดที่เราได้มันเราไม่มั่นใจ
อืม เออ อ๋ออ๋อ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะไม่เหมาะหรืออะไรแค่นะ
นึกออก ฟูก็เป็นต่อให้เรารู้ว่าโอเคนางแบบต้องใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้ก็จริงแต่พอณตอนนั้นอะไม่ชอบชุดนี้เลยแบบ
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงแล้วว่าเราต้องใส่ทุกคน
ใช
เราอาจจะมีทิฐิตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าเราทำงานนี้มาก่อนไงเราไม่ได้เป็นนางแบบตั้งแต่แรกถ้าเป็นนางแบบตั้งแต่แรกอะเราก็คงชิลเพราะ
่ เออ เออ
ใส่ใส่เผื่อใส่อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อยากลองเห็นพี่เมย่าอยู่บนรันเวย์แบบนางแบบมากเลยอะ
อืมงั้นพวกก็ต้องแบนเสื้อผ้าสิแล้วก็มาเดินกันเอง
จบเนาะ
เออจะใส่อะไรอะไรแบบก็ได้อะไรเงี้ย
มาแล้วปกติถามหน่อยว่าเวลาพี่เมย่าแต่งหน้าออกไปข้างนอกเนี่ยพี่เมย่าพกกระเป๋าเครื่องสำอางไหม
ไม่พกจะไม่พกแต่งหน้ารอบเดียวไม่ไม่เติมไม่ทัชไม่อะไรด้วย
คือแต่งหน้ารอบเดียว จบเลย อุ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ
อืมคือบางครั้งมันก็จะมีแหละทุกคนอาจจะหน้ามันหน้าอะไรบ้างแต่หมายถึงว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นหยา
เออ เอ อฟุกเนี่ยเป็นคนแต่งหน้ารอบเดียวจบอย่างมากคือเติมลิปอย่างเดียว
อ่า ใช่จะมีกลอสกับกาวติดขนตาสองอย่างที่อยู่ในกระเป๋า
อ่าแค่นั้นเพราะว่าบางทีหัวหัวตาหลุด
ซึ่งถ้าขนตาหลุดเรื่องใหญ่
ใหญ่สุดทุกคนรู้ป่าวว่าลิปหลุดอะไรเงี้ยเรายังแบบ
เรายังแบบเมมเมมเมมปากเอาลิปด้านบนมาด้านล่างได้
เออแต่ถ้าหัวขนตามันตั้งขึ้นมาหน้าเหี้ยเลย
น่าเฮี้ยเลยอันนั้นก็จะรู้สึกว่าอุ๊ย
วันนี้ไม่ได้ละ
วันนี้คือฉัน
วิบัติ
วิบัติทำอะไรก็คือชิบหายไว้วอด
ไม่ขึ้น
กาวติดขนตาต้องติดในกระเป๋าตลอด
ห้ามหายห้ามหลุด
ห้ามหายห้ามหลุด
อ่ะฟูห่างมาแล้วแต่ว่าขอวัดระบายคิ้วเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนต้องเขียนคิ้วก่อนแต่ลืมเห็นพี่เมียลงตาเลยลงตามเออพี่เมียไล่ระดับยังไงอ่ะเป็นการแต่งหน้าสกินแคร์เสร็จปุ๊บรองพื้นรองพื้นเสร็จปุ๊บ shading อ๋อ
ใช่
แล้วก็แป้งเลย
แล้วก็แล้วก็บางครั้งก็แต่งตาก่อนแต่เมียเป็นคนที่ตามันไงแบบก็อาจจะต้องลงแป้งเราไม่ลงแป้งก็ได้แต่หมายถึงว่าสีตามันจะติดแต่ว่ามันจะเกลี่ยยาก
อ๋อ อืม อ๋อใช่มันจะเหนียวเหนียว
มันเหนียวเหนียว เงียบทุกคนค่ะเห็นไหมล่ะก็บอกแล้วว่ามันมันมันต้องต้องตั้งใจนะฮะ
มาตั้งใจอ่ะ แล้วคือมันไม่ใช่กล้องที่แบบไม่ชัดอะชัดทุกรูขุมขนนะ
เขารู้หมดละวันนี้ว่าไม่ได้แต่งหน้าสวยแต่แต่งรูปเยอะ
เออเรารู้สึกพี่เป็นคนแต่งรูปปะ
แต่ง
ถ่ายไปนึงว่าเราเป็นคนแต่งรูปจัดมากหนูก็แต่งรูปจัดเหมือนกันแต่เวลาคนเจอตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกค่ะคืออย่างเงี้ยคือยังไงอะ
เจอบ่อยมากบางครั้งบางครั้งนะหน้าสด
เออ เออ
ว้ายสวยมากสวยกว่าแต่งหน้า
สวยกว่าในรูปเออ
สวยกว่าแต่งหน้า
คือ
คือจะทักอะไรอ่ะ
เออ
ให้มันจริงใจหน่อย คือเข้าใจป้าวันนั้นงานวันเกิดพี่แคร์
อืม
หน้าเหี้ยนะแล้วโดนน้ำโดนอะไรเซฟเครื่องสำอางหลุดหมดแล้วเหลือแต่ม่วงม่วงตาที่มันเออสีมันยังทนติดอยู่
อืม
พี่เมียสวยมากตัวจริงว้าฮะคือคุยกันได้เหรอพี่
เออวันนี้มอมวันนี้เล็กบอกได้
เออ เออ แม่มอมจังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้บอกว่าเอาก็เล่นน้ำมาอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วคือแบบแต่งรูปจัดนะอุ้ยตัวจริงสวยกว่าแต่งรูปอีกอะสวยกว่าในไอจีอีกอะ
จริง
น้อยอะหรือมีอีกอย่างหนึ่งคือในไอจีเราไม่สวย
หรอ คือเขาชอบอะไรอย่างนี้หรอเขาชอบอะไรที่หลุดหลุดปนเปิ้นมอมมอมอะไรอย่างเงี้ยเพราะวันนั้นจะได้ลงรูปแบบนั้นไม่ใช่อะไรจะได้ลงถูก
เออ คนจะบอกว่าโอ๊ยไลฟ์อยู่นั้นไลฟ์มันกินไม่ได้กินได้
กินได้ทุกคน
กินได้
นี่กินซาวข้าวน้ำปลาเวอร์ใครกดไลค์มา
อุ้ยเนี่ยคือเทคนิคเส้นทุกคนใช้ product เป็นของอะไรครับพี่เมย่า
เป็นเอ่อ
อีเส้นเส้น
brow is ค่ะ
วายพี่เมย่าขัดขีดแล้วอะ
คัดขีดแล้วมา
ฟุกเราจะขัดขีดนะฮะทุกคนขอถามอีกนิดนิดนึงพี่เมย่า
มาค่ะ
ที่พี่เมย่าทำจมูก
อ่า
เออต้องหายในเพราะหนูไม่มีความรู้เลยเห็นว่ามันต้องทำยากกว่าคนปกติหมายถึงว่ามันกว่ากว่าคนทั่วไปอะไรยังไง
คือเอาจริงๆนะคือด้วยความที่เราเราเป็นคนเนื้อน้อยนะมันก็จะใส่โด่งเหมือนคนอื่นไม่ได้คือหมอก็จะพูดให้เราเห็นเลยว่าเราทำได้แค่นี้นะเออหมออาจจะยกตรงนี้ให้หน่อยนึงหมออาจจะแบบลดขนาดรูจมูกให้เมื่อก่อนเออเป็นคนดูจมูกกว้างอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะยากกว่าคนอื่นเพราะเพราะของเนี่ยมันแบนเลย
อ่ะ อืม อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อ
แบนแบบแบนเลย
มันมีข้อจำกัดนิดนึง
มีข้อจำกัดและด้วยความที่ฉันเป็นโรคเบาหวานอีก หมายถึงว่าการที่จะวางยาสลบการที่จะนอนกับอะไรเงี้ยก็ยากต้องรักษาตัวให้น้ำตาลปกติถึงจะทำได้อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อแต่ทำมาแล้วถือว่าชอบไหมพี่มายา
ชอบนะรู้สึกว่า
แต่หนูว่ามันจมูกธรรมชาติที่แบบเหมือนแบบ
เออมันพอดีมันมัน
เออเออมันมาแบบพอดีเลยอะ
ก็เลยรู้สึกว่าเออโชคดีมากที่แบบเออยังพอทำได้อยู่อะไรเงี้ย
เอเดลซีก็ต้องให้เขานะ
เอส แอลซี ต้องให้
อืม
นี่ที่ทางของคุณหมอกายยงเกียรติ
แล้วมีแผนอยากจะทำเพิ่มไหมพี่มายา
อยากจะเอ่อดูดไขมันหน้าท้อง
อ๋อ อ
ใช่ปะมันจะมีคนแบบหลายประเภทนะเวลาเขาเจอเรา
อืม เออ
พอตอนที่เราเป็นโรคใช่ปะอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาถามว่าเออเป็นอะไรนี่ก็นี่ก็ไม่บอกอะไรนี่ก็เออลดความอ้วนตอนอ้วนสวยกว่า
เป็นอย่างนี้ แต่พออ้วน
อะไรอย่างงี้ แล้วทำไมปล่อยตัวเองขนาดนั้นน่ะ
เป็นอย่างนี้ไม่เคยพอใจ
ไม่เคยพอใจ
อืม
นี่ก็เลยรู้สึกว่าเออเนาะคนเราเนาะมันก็เป็นอะไร feel อย่างเนี้ย
ทุกคนค่ะในฟูคัตคีสเสร็จแล้วนะฮะ พี่เมย่าก็โอ้โห
เริ่มมาละ
foxy มาก แล้วก็ฟูจะกรีดอายไลเนอร์นะฮะ สีดำของมิสทีนนะฮะ Super Black ตัวนี้เลย ทุกคนค่ะต่อไป shading นะคะ พี่เมย่ายังไง
ลงลิปละแล้วก็เฉดเฉดอะไรว่าไป
แล้วสีตาพี่เมย่าคือแบบ smoke ควันบุหรี่ของจริงเนาะแล้วก็วิ่ง foxy eye มากสายฝอนะชอบคลิปนี้พี่เมย่ามีอะไรอยากจะบอกคนที่แบบเริ่มแต่งแบบสายฝอแล้วรู้สึกว่าแบบไม่กล้าแต่งไม่มั่นใจแต่งไปโดนเพื่อนล้อหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่ จริงๆอะไม่มีใครรอหรอกทุกคนหมายถึงว่าท้ายที่สุดแล้วอะบางครั้งเขาอาจจะถามด้วยความสงสัยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกเขาว่าเออเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่เรามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้น้องๆหลายคนที่เป็นมัธยมอะไรเงี้ยแบบ
เออ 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 เนาะ โหดอ่ะ
คิวโอ้โหดมาก
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปิดกว้างมากขึ้นเราก็บอกว่าเออเราก็รับวัฒนธรรมจากการแต่งหน้าจากที่อื่นมาอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะท้ายที่สุดแล้วมันขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลแหละหมายถึงว่าถ้าเรามั่นใจว่าเราจะทำสิ่งเนี้ยเราโอเค
อืม ใช่ อืม เออ
ทุกคนต่อให้คนอื่นไม่โอเคเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้สนใจเรารู้สึกว่าเราโอเคเราสวย
อืม อืม ก็จบ
เออจบแค่นี้เลยทุกคนไม่ยากไม่ยาก
งั้นสำหรับวัน ค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไม่ไปพี่เมย่า
ยังค่ะยังไม่
พี่เมย่าเคยใช้แป้งไบรท์ปะเนี่ย
เคยใช้
พี่เมย่าใช้สีอะไรอยู่
สีเหลืองออกเหลืองๆหน่อย
วายหนูว่าพี่เมย่าเคยลองสีแฟร์หรือยัง
ยัง
พี่เมย่าน่าจะชอบปะ
ต้องเติมเออเออเออลืม
ไม่รู้ดิ หนูมีสีแฟร์อยู่
มามามา
นี่
โอ้สีนี้เลยเหรอ
น่าจะตอบโจทย์พี่เมย่าหรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูนะคะ
อุ้ยพี่เมย่าทำดีๆนะเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ปึ๊กกึกกึก
ยังไงพี่เมย่าเงียบเงียบไม่ดีเลยอะถ้าเงียบไปอย่างเงี้ย
ดูอยู่ อุ๊ย
ยังไงพี่เมย่า
มันพุ่งมากเลยอันนี้คือข้างที่ลงไงมันก็จะขาว
ใช่ มันมันยกด้วยปะ
เออมันยกด้วยแล้วก็อันนี้คือข้างที่ไม่เนี่ย
เออ ส่วนฟุกใช้เป็นสีเดิมนะ สี original ลงพื้นพื้นพื้นผิวก่อน
ซึ่งจริงๆถ้าคนที่ไม่ค่อยมีแบบปัญหาเรื่องใต้ตาคล้ำแบบบุ่มจนมากอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือรู้สึกว่าตอบโจทย์
อืม เพราะสีเนี้ยทำมาแบบตอบโจทย์แบบพวก drag queen เลยเออ
อ๋อพวกที่แต่งหน้าแบบจัดเต็มจัดหนั่กเลย
ใช เพราะว่าหนูว่าสีเดิมอ่ะมันก็พุ่งแล้วแหละ แต่ว่าคนที่อยากแต่งเวอร์เวอร์แฟนซีจึ้งๆจริงอ่ะหนูว่าอาจจะยังเบาไปสำหรับสี
เออ อ่า
original อะไรอย่างงี้
เนาะคือมันดุ้งเลยอ่ะ
แล้วหนูกำลังออกสีใหม่ด้วยนะพี่เมย่าเป็นสำหรับคนที่แบบแต่งเกาหลีแต่งหวานอะไรอย่างเงี้ยเป็นสีพีชพีชชมพูชมพูอะไรอย่างงี้
อ๋อ
คือแล้วบอกนะพี่เมย่ามีความแบบฝอดุดุอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่งแบลเราขึ้นด้วยได้ยังไงไม่รู้ ก็วันนั้นหนูเจอพี่ที่ไอไอย่าไอหยาอะไรนั่นน่ะ
หลังๆอ่า
สวยมาก เอาจริงปะเหมือนเป็นหนึ่งในโฟอีฟ
ไว้
ฟุกเห็นฟุกต้องถ่ายพี่เมย่าไว้เลยอะ ด้วยทรงผมด้วยอะไรทุกอย่างมันน่ารักจังวะ
คือไม่เคยทำทรงผมทรงนั้นแล้วพี่พัมบอกว่าเออน้องสาวลองทำทำทำทีเออก็หยิบหยิบจับจับจับอะไรของชีให้ก็เลยสบายดีเนาะ
เออ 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 มันน่ารักได้ยังไงไม่รู้อ่ะ
ด้วยความเรา
แล้วคนชมเยอะเปล่าเลยล่ะ
คนชมเยอะ
เฮ้ยเห็นปะ
หรือว่าเราหน้าสั้น
ด้วยพี่เมียหน้าสั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบคือคนคือมันน่ารักมากอยากให้โดนเห็นมากๆเลยอ่ะพวกปัดแก้มเป็นของ Dior นะฮะนี่สีชมพู
นี่แบบไม่ค่อยกล้าลงสีโดดอะไรอย่างเงี้ย
อืมสีเนี้ยคนดำชอบใช้พี่เมย่าเอาไหมล่ะพี่เมย่า
หรอ มาลองดู
ได้คนดำใช้เยอะพี่เมย่าคนที่แบบผิวดำเลยอ่ะ
ติดปะเนี้ย
ติด
อุ้ยสวย
สวยไหมพี่เมย่าเอาดีๆอ่ะต่อไปขนตากันเลยไหมพี่เมย่า
มาเจ๊เจ๊มา
ยังไงคะพี่เมย่าใช้มาคาร่าของอะไรคะ
นี่เป็นคนไม่ค่อยปัดมาสคาร่า
จริงเหรอแล้วติดขนตาได้เลยเหรอ
ติดขนตาได้เลย
หนีบปะ
ไม่เหนียบ
ทำไมอ่ะ
ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนไม่มีขนตาอยู่แล้วอะ
อ้าว
ก็เลยไม่ไม่ไม่ใช้
อ๋อก็ไม่เห็นเนาะ
เนี่ย
ข้อหนูขนตามันทิ่มลงไงเออลืมถามคำถามหนึ่งของพี่เมย่า
ค่ะ
พี่เมย่ามีเทคนิคอะไรไหมที่แบบรู้สึกว่าอันเนี้ยฉันทำแล้วแบบมันเหมาะกับฉันมากหรือแบบเป็นเทคนิคที่แบบไม่รู้มีใครทำไหมแต่ฉันทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้มีใครรู้ไหมว่าฉันทำใช่ไหม
เออ
ส่วนมากนี่จะคิวนี่จะเป็นคนชอบลักไก่นี่จะติดแทททูแต่วันนี้ไม่ได้เอามาเออคือด้วยความที่วันนี้ว่ามันจะวาดคิ้วเล็กไง
ยังไงอ่ะ หรอ อ๋อ
ปกติจะเป็นคนที่ติดแทททูเหมือนรอยสักอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่แปะที่คิ้วด้วยความที่เราเป็นคนไม่มีคิ้วมันก็จะดูไม่โป๊ะแปะและทีนี้เราก็ค่อยๆเอามานั่งเรียงเส้นเรียงเส้นวาดวาดสกิดสกิดเพื่อให้มันเข้ากับ
เออ เรื่องจริงปะ
จริง
อุ้ยแล้วจะดูคิวหาซื้อที่ไหนอ่ะพี่เมย่า
แอปส้ม
ขอลิงก์ได้ไหมอยากลองแปะบ้างอ่ะ
ได้ อยากลองใช่ไหม
คือมันจะเนียนเลยแล้วหนูมีขนคิ้วนิดนึงนะ
มีขนคิ้วนิดนึงได้ไม่ไม่น่าจะแปลกมาก
อ๋อแต่มันเนียนมากเลยอ่ะมันดูไม่
เออ เนียนมาก
จริงเหรอ
แล้วเราก็ค่อยๆมาสะกิดมาสะกิดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ
สะกิดทับมันไปอีกทีนึงเหรอ
เอออีกรอบนึงแต่เนี่ยจะเป็นคนที่ชอบแปะคิ้วก่อนแล้วก็ทีนี้ก็จะลงพวกเซรั่มเซรั่มอะไร
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าเราแต่งหน้าเสร็จแล้วเรามาแปะคิ้วอะหน้าจะเงาอีแทททูเนี้ยจะเงาเพราะฉะนั้นเราต้องลงครีมลงอะไรเพื่อให้รู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าเราก่อนตัวคิ้วอะ
อ๋อ อ๋อก็คือหมายถึงว่าเราลงครีมทับมันไปได้เลยเหรอ
เออ ได้เลย
ฮะ
จริงแต่หมายถึงว่าลงลงลงอะไรที่มันเป็นเบาๆลงอะไรเออเอออย่าไปถูหมายถึงว่าลงอะไรที่มันเป็นแบบอาจจะเป็นน้ำน้ำเบาๆหน่อยมันก็จะรู้สึกว่าเออมันมันจะเข้ากับผิวเราเลยแล้วเราก็ค่อยมาสกิดแล้วยิ่งพอหน้าเราพอมันตกกลางวันไปอะไรเงี้ยหรือสักช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยหน้าเราพอน้ำมันที่หน้ามันออกอะไรเงี้ยหน้าเรามันแมทขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนคนสักคิ้ว
ไม่หลุดเหรอ อ๋อไม่ได้อย่าไปถู อืม อ๋อ เออ จริงเหรอ
จริงที่สักแบบเป๊ะๆเลยอ่ะ
เฮ้ย
ใช้คอนซีลงซิลเลอร์อะไรเก็บเก็บถ้าไม่เท่ากันก็เก็บเก็บก็เหมือนกันเหมือนเลยอ่ะ
แล้วมีสีด้วยปะ
มี
วายอะไรใหม่ๆเนาะ
ใช่แล้วมันมีให้เลือกแบบหลายทรงมาก
จริงเหรอ
ใช่มันมีให้เลือกหลายทรง
หนาเล็กใหญ่
มีหนามีเล็กมีคิ้วเกาหลีคิ้วสายฝอซิวคิ้วโก่งอะไรเงี้ยมีหมด
อ้าย โอเค ได้เลยพี่เมย่าเจอแน่
นี่ไง beauty รายการอะไรชื่ออะไรนะ
Gossip Beauty โห
Gossip Beauty คือรายการก็อยู่ต้องทำให้ชาว
เออ
Gossip Beauty เรารู้
ได้อะไรใหม่ๆเนาะ
อะไรใหม่
อุ้ยทุกคนขาเดี๋ยวมาลองแปะคิ้วกันอุ้ยไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยอะว่าเขามีการแปะคิ้วกันเกิดขึ้นด้วยอะ
ๆมีมีถึงขั้นขนตาล่างเลยนะ
เป็นของปลอมอะนะ
เป็นของแททู
แทททูแล้วมันเนียนปะ
เดียน
พี่เคยทำยัง
ยังไม่เคยทำแต่ซื้อมาแล้วแต่ยังไม่เคยทำ
อุ้ย
จะทำช่วงสงกรานต์อยู่แต่งหน้าสงกรานต์
ก็คือว่าไม่ต้องไม่ต้องปัด
ไม่ต้องปัดแล้วคืนนี้บอกว่านี่เป็นคนไม่มีขนคิ้วกับขนตาไงนี่ก็เลยซื้อแทททูที่เป็นขนตาล่างมา
เออ เป็นเป็นเส้นๆเหมือนเราแปะแทททูอย่างเงี้ยเนาะ
เลย
อุ้ยมันจะตั้งหรอหมายถึงมันก็ต้องแบนไปกับผิวดิ
คือคือคือมันเป็นเหมือนกับผิวแต่หมายถึงว่ามันเป็นมันหลอกอ่ะ
มันเหมือน อืมไม่เกินไปป้าพี่เมย่า
ถูก
ทุกคนค่ะฟุกเอาขนตามาแซมข้างหลังนิดนึงนะฮะ ทุกคนค่ะต่อไปทาลิปกันนะคะ ฟลุ๊คเขียนขอบปากด้วยของ Blending Lip Liner ของ โฟร์ ทู เบอร์ ห้า นะคะทุกคน พี่เมย่าล่ะ
เอ่อ Huda Beauty นะคะ
อืม
Sugar Boo
ว้าว
ศูนย์หกแปดสอง ซึ่งโน้ตโน้ตเลยทุกคน
แล้วก็ลิปข้างในนะคะฟลุ๊คใช้เป็น L'Oreal นะคะ เบอร์หนึ่งหนึ่งหกนะคะทุกคนนี่นูดนูดแบบนี้ ไม่กล้าพูดคำว่านูดเลยพอเจอพี่เมย่า แล้วก็ใช้ลิปเขาเรียกว่าลิปบำรุงของเอ่อ Hailey Bieber นะฮะ ลงทับอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยสีสวย
เห็นพี่เมย่าปากเงาไงทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวฟลุ๊คกับพี่เมย่าขออนุญาตไปแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วมาดูกันว่า finish look เป็นยังไงนะคะสำหรับลุควันนี้ เรียบร้อยยังไงคะพี่เมย่าวันนี้
วันนี้นะคะก็ success พอสมควรเลย
บอกเลยว่า Foxy Eye แบบตัวละครใน เอ็ม แอล บี บี มากๆ คือตัวใหม่หรือว่าตัวว่าชิปนั่นเอง
สุดๆ ค่ะ
Foxy Eye มากเนาะ โห ดูดิ
ได้ป่ะได้ป่ะวันนี้ได้ป่ะ
แล้วคืนนี้ยังไงฟอร์มทีมไหม
คือนี่พร้อมทีมอยู่แล้ว
ค่ะ
นางเทยห้าคน
ใช่ เอ็ม แอล บี บี ทุกคนเจอกันเลย แล้วก็อย่าลืมไปทำภารกิจกันในเกมด้วยทุกคนลุ้นรับสกินเกรด
เอ อ
A
สุดๆค่ะทุกคน
ดุ้งมาก แต่สุดท้ายพี่เมย่ามา Gossip Beauty
ค่ะ อ่า
ขอ secret item สักสามชิ้นได้ไหมเอ่ย เออ
อ่าต้องโชว์ให้ดูไหมหรือว่าบอกบอกนะโชว์โชว์
โชว์โชว์ด้วย สามชิ้นที่ว่าขาดแล้วตายแน่ๆ
ขาดแล้วตายแน่ๆชิ้นแรกคือกาวติดขนตา
อ่ะ อุ้ยไม่เคยมีใครนึกถึงชิ้นนี้เลย
ทำไมล่ะ
ทุกคนเป็นนึกถึงแบบลิปถึง shading ถึงอะไรอย่างเงี้ย
คืนนี้มีความรู้สึกว่าถ้าขนตาหลุดหน้าเหี้ยทันที
เอออันนี้เรื่องจริงแล้วมันมันชอบหลุดหัวเนาะ
นี่คิดแบบนั้น เออมันจะชอบหลุดหัวแล้วถ้าโชคไม่เข้าข้างเรามากไปกว่านั้นคือหลุดทั้งแผง
เออ คือ
เพราะฉะนั้นคือกาวติดขนตาต้องมีหนึ่ง
เออ ใช่
สองคือลิปนั้นๆที่เราทาในแต่ละวัน
อ่ะ ของอะไรคะวันอ๋ออะไรก็ได้เหรอลิปอะไรก็ได้
อันนี้คือ จริงๆอะไรก็ได้
อ๋อ คืออย่างไรต้องมีลิปติดตัวสักหนึ่งแท่ง
คือหมายถึงว่าวันนี้เราทาสีไหนออกจากบ้านคือสีนั้นต้องเอาไปต้องมีติดไว้นะฮะ
ต้องมีติดไว้อ่าสิ่งที่สาม
สิ่งที่สามเลยก็คือมอมีลิปต้องมีกลอส
อ๋อ
กลอสนี่
พี่ไม่ชอบลิป matte ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบชอบกลอสเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ปากแห้งพอสมควรก็เลยรู้สึกว่า
ชอบ gloss อืม เออ ต้อง gloss
กลอสเนี่ยตอบโจทย์แล้วก็รู้สึกว่าบางครั้งเราไปกินโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
กลอสนี้มันเดิมมันเติมได้ทั้งวัน
อ่า อ่า อันนี้คือสาม item ของพี่เมย่าที่ขาดไม่ได้
นะฮะ สามสิ่งสาม item ใช่ค่ะ
สุดท้ายตอนตอนมาถึงเราทำท่า Gossip Beauty ไว้ตอนไม่สวย ตอนนี้สวยแล้วเราทำท่าแบบ
เออ
Gossip Beauty สวยๆกันดีกว่านะคะมา Gossip
โอเคค่ะมา Gossip Beauty สอง
Beauty ซีซั่นสอ งอุ้ยวันนี้ขอบคุณพี่เมย่ามากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจมากเลยแบบซึ่งจริงๆพอไม่ได้แต่งฝอก็ฝอแบบมานานมาก แล้วสีตานี้โทนนี้บอกเลยนะว่าไม่เล่นนะคะนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
อ่า
มีอะไรก็เมนติชมเราได้ และสุดท้ายนี้อย่าลืมไปโหลด เอ็ม แอล บี บี มาเล่นกันพี่เมย่า
ใช่ค่ะแล้วทุกคนก็อย่าลืมฟอร์มทีมกันนะคะแล้วก็มีกิจกรรมเนาะไปลุ้นรับโน่นนี่นั่นต่างๆทุกคนอย่าลืมเลยอันนี้
เออ ใช่ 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 แล้วใครเจอพวกเราในเกมก็ส่งเสียงคุยกันได้
ก็
อย่าด่ากันเออสุดท้ายพี่เมย่าเผื่อแบบว่าใครที่เป็นสายเกมอยู่แล้วแล้วแบบไม่รู้ว่าจะติดตามข่าวสารที่ไหน
อย่าด่าเอออย่าด่ากัน ค่ะ ค่ะ
นี่เลยค่ะ Facebook Fanpage นะคะ Mobile Legends Bang Bang ไปติดตามข่าวสารได้ที่หน้าเพจเขาเลยเขาจะมีอัปเดตตลอดว่า มีโปรโมชั่น มีอะไรใหม่ๆ อะไรเข้าใหม่อะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นตัวบ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได
เอ อ ก็ไปติด้ตามได้นะคะที่เพจ Facebook เขาเลยค่ะทุกคน แล้วบอกเลยว่าใครที่ติดตามแฟนเพจเขามีโอกาสลุ้นรับ iPhone
ว้าว
ใครที่ดูถึงตอนนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆใครที่ออกไปก่อนก็เสียใจด้วย ใครที่ถึงตอนนี้บอกเลยว่าเรามีรหัสแลกรางวัลกับไอเทมสุดพิเศษพี่เมย่า
เออ ว้าว
ในลิงก์ description นะคะด้านล่างสามารถกดได้เลยค่ะทุกคน ก็สุดท้ายนี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นี้ก่อนเท่านี้มากมากสิ่งเก่งเกรงใจฟูนะคะ วันนี้ฟูกับพี่เมย่าขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
อ่ะจบ
<laughs>
อ่ะจบแล้วเนาะจบไปนะโอเค มาถ่ายรูปพี่โฟก
มา